สวัสดีทุกท่านกันด้วยครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับเฟย่าเปลวไฟประกายแสงนตีนะครับอาวุธเฉพาะก็คือสร้อยคอเขี้ยวหมาป่านะครับผม3 ดาวแล้ว ID พี่บัตโนบดีจะเป็นไงเชิญรับชมครับผม
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
โอเคครับความสามารถของ skill ultimate ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับก็คือจะกลายเป็นเลือดนั่นเองนะครับก็จะเป็นโจมตีต่อเนื่อง3ครั้งเป้าหมายแนวนอนนะครับสร้าง damage 1,200% เลยนะ ของพลังโจมตีนะครับแล้วก็การโจมตีแต่ละครั้งจะมีโอกาส 80% ที่จะเพิ่มเป้าหมายหลักที่จะติดเผาชำนาญเผาไหม้นั่นเองนะครับก็จะมีกว่า 100% ที่จะลดอัตรา critical ของศัตรูทั้งหมดเป็นเวลา เป็น 60% ต่อเนื่อง2รอบโอ้โหบอกเลยว่า อาวุธเฉพาะมานี่คือแบบต้องใช้ได้ใช้ ulti ด้วยนะถึงจะดีนะครับผมก็คือไล่ ulti ก็มีผลแล้วนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวไปลุยกันนะครับทีมที่ผมจัดก็นี่เลยครับ เฮลไฟเฟมกับ ซุยริวนะครับมันจะต้าน stun ด้วยนั่นเองก็ซุยริวก็จะเฉิดฉายนั่นเองนะครับก็ไปลุยกับจีน่าวูดเลยนะกันนะครับผม ตรงนี้ก็เดี๋ยวศึกดวลตัว bug เดี๋ยวผมอัดคลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ จีน่าวูดนี่ไม่รู้เอาคอโบลอนมาใช้หรือยังนะ เดี๋ยวต้องดูกันโอ้ไม่ใช่คอโบลอนครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับเพราะฉะนั้นขอเจอคุณลุงแล้วกัน คุณลุงนี่เต็มประสิทธิภาพหรือเปล่า ตรงนี้ขอดูแป๊บหนึ่ง โอเคคอโบลอนอ่ะไปลุยกัน เอาละครับลุยตรงนี้ มา อาวุธเฉพาะเฟย่าเปลวไฟมาแล้วตรงนี้แน่นอนครับเกรวินเปิดก่อนนะครับเพราะว่าเกรวินเร็วกว่าโซนิกนะครับของพี่บัสนะครับตรงนี้ครับมาครับ buff ความเร็วความเร็ว buff ลูกฟงลูกไฟ buff ลง buff โลกันมาไปครับลูกเตะ วายุสลาตันมาก่อนตรงนี้29ล้าน damage แล้วตรงนี้แล้วก็คิงเสียงความหวังมาครับแน่นอนครับเฟย่าเปลวไฟ ยังไม่ได้แรงตีนะแต่เป็นเกวินที่ทำชำนาญ stun ไปก่อนครับตรงนี้ครับ stun ไปแล้ว4ตัวครับแล้วก็บองเหล็กครับแน่นอนของแท้แน่นอนของจริงครับไปที่78ล้าน damage ครับ ตรงนี้ฮะ ไปครับเฟย่าเปลวไฟครับนี่ครับอาวุธเฉพาะ3ดาวสุดหล่อเท่ครับปาดมาตรงนี้ครับโอ้โหหล่อเท่จริงๆครับ ไปกันต่อครับ ไปยังมาไม่ลดแล้วครับเพราะว่า มีโล่อยู่นั่นเองฮะ เอาละครับได้ลูกไฟเพิ่มขึ้นมาครับโอ้โหแล้วติดโล่กันไปหมดแล้วครับเสียงความหวังครับยัดมาตรงนี้ครับ บอกเลยว่าเฟย่าเปลวไฟได้อาวุธเฉพาะมานี่ คือแบบ damage แบบเบิ่มๆเลยครับ damage แบบเบิ่มๆวอรัชชามาต่อครับ โอ้โหหนักจัดๆครับ61ล้าน damage นะเสียงความหวังมาอีกครับ แน่นอนครับ เกวินครับได้ไล่ ulti มาณจุดๆนี้ครับ ไปยังไปโอ้โหเป็นพันเลยโอ้โหตายไป2ครับ ตุยไป2ครับวรชาครับโอ้โห28ล้านโอ้โห2,000 ล้าน เวอร์จัดฮะ แต่นี่ก็คือมีเวลสกาเนี่ยเวลสกาจะรับแรงงานให้ได้ดีอยู่ครับตรงนี้ ระเบิดถล่มดวงดาวล้างจักรวาลครับยัดหน้าตรงนี้ฮะ ไปหวันหมดครับเหลือซุยริวตัวเดียวครับโทโทฮิยงสวนขึ้นกลับมาครับ เอาละครับดูนมาตรงนี้อีกทีนึงฮะโอ้โหบอกเลยว่าโทโทฮิยงครับ เมลสการับแรงให้ได้อยู่แล้วครับ ยัดไปโอ้โหบอกเลยว่าจบเลยหรือเปล่าครับ เหลือเมลสกาตัวเดียวครับโอ้โหนี่ฮะระเบิด เฟรย่าเปลวไฟนี่มีประโยชน์หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครของเขานะครับแล้วก็อาวุธเฉพาะนะครับ บอกเลยว่าดีจัด ตรงนี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นศึกดวลตัวบั๊กนะครับผมบอกเลยว่า ก็ไม่อยาก spoil นะครับไม่อยาก spoil แต่ว่าเดี๋ยวรอดูแล้วกัน ตรงนี้ดูคลิปไปก่อน เบี่ยงมา โอ้ตรงนี้ก็น่าจะชนะละ ตรงนี้ก็น่าจะชนะแล้วล่ะทุกคน กดข้ามไปแล้วกันเดี๋ยวไป ดวลกับคนอื่นดูนะครับผมดวลกับคนอื่นดูโอ้แล้วเฟรย่าเปลวไฟทำ damage สูงสุดนะครับ 32% นะครับตรงนี้แปลว่ามีอาวุธเฉพาะนี่มีผลจริงๆครับ มาเจอ ดิโอดอนะฮะตรงนี้โอ้ไม่มีเป็นคอเกลิวนะครับมาลองดูกัน ไปลุยกันเลยครับผม เอาล่ะผมจะไม่ค่อยพากหนักเท่าไหร่นะเพราะว่า ผมไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ตรงนี้ เอาล่ะไปลุยกันเลยครับ
殺戮乱陣。逃がさない。俺様のアシッドブルスで溶けてなくなるがいい。俺様のアシッドブルスで溶けてなくなるがいい。逃がさない。俺様のアシッドブルスで溶けてなくなるがいい。早く早く殺そう。いいと思うよ。
王政方向。
こっちは妹の大事なピアノの。